กราบเท้าท่านอาจารย์ ขอกราบอนุญาตท่าน มายามพี่น้องแล้วคันบ่ได้เว้าก็ มันก็คือบ่ได้มาเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อพี่น้องเฮาฟังนี่แล้ว ดีใจ อันนี้ดีใจทั้งผู้ต้อนรับดีใจทั้งผู้มาเนาะอาหารการกินก็โอ้ยหลายคัก ถูกใจคัก อาหารบ้านเฮาปัดที่นี่ มาแล้วนี่เฮาต้องให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดในชีวิต ในชาตินี้ที่เฮาเกิดมา แม่นบ่ ให้เงินให้ทองมันก็เบิดเป็น เอาไปใช้แล้วก็เบิด หรือบ่ใช้แล้วตายไปก็ถิ่มไว้แม่นบ่ บัดที่นี่ สิ่งที่เฮาให้แล้ว สะสมในขณะจิตเฮาตอนนี้และขณะจิตต่อๆไป นำไปทุกหนทุกแห่งในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อได้นี่ คือบุญ แต่ว่าบุญนั่นนี่มันก็เฮ็ดให้เฮาเกิดในที่ดี เกิดแล้วก็ตายอีกตายแล้วก็เกิดอีก เป็นเทวดาก็ตาย จะไปเป็น ผู้ใดก็แล้วแต่ว่าแต่เกิดมาก็ตายเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ตายเกิดแล้วก็แก่ก็ตายอันนี้มันก็เป็นทุกข์ สุคนเป็นจังซี่ แต่ว่าคันเฮาเข้าใจความจริงเนี่ย เพื่อเดินว่ากุศลที่ประกอบด้วยปัญญา มันก็สะสมเฮ็ดให้การเกิดการตายเฮานี่มันน้อยลง เฮาบ่ต้องเวียนเกิดเวียนตายอีก บ่ต้องเวียนแก่บ่ต้องเวียนเฒ่า บ่ต้องเวียนเจ็บเวียนป่วยอันนี้เฮาให้กัน จังซั่นก็สิ ขอ คุยกับอันอ้ายเพิ่นถามเมื่อกี้นี่แหละเพิ่นยกพระสูตรมาโอ้จะมันเก่งว่ะ ว่าสิพากันไปใกล้นิพพาน เอ้าสิใกล้นิพพานบ่ล่ะเนี่ย คันส่วนว่าเป็นเฮาใกล้นิพพานนี่มันก็ไกลนิพพานเด้ เพราะอิหยังเพราะว่าเป็นเฮานี่มันเป็นความบ่ฮู้ ธรรมดาพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสนี่ว่าบ่มีเฮา เป็นหยังจึงบ่มีเฮา แต่ว่าคุยกับเพิ่นก่อนว่า เจ้าเว้าเมื่อกี้นี่ว่า ปาติโมกขสังวรคือมีศีลแม่นบ่ บัดที่นี่ว่าขั้นอันอินทรียสังวรคือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ลิ้นกายใจนี่ อันนี้ก็เป็นเป็นบุญ แม่นบ่ไก่นิพพานว่าซั่นเถาะ จะสุกินหลายอาจารย์อนบเราบอกว่าโอ้ยอันนั้นก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บโอ้ยก็มาค่อยฟาดเบิดที่ค่อยหลับผมมานั่งนี่บ่ได้เด้เนี่ย อันนั้นมันก็เป็นโลภะแม่นบ่ โลภะโลภะคือความติดของความอยากได้อยากต้องการอันนี้มันก็เพิ่นว่าเป็นกิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองของจิต จิตใจก็สะสมในหันอันนี้ก็เป็นอกุศล กิเลสอันนี้เพิ่นว่ามันเป็นบาป เพราะว่าเป็นบาปเฮาอยากได้เฮาต้องการนั่นนี่ มันเป็นหยังยังเป็นบาป เป็นบาปก็คือว่ามันเฮ็ดให้จิตใจของเฮานี่ขุ่นมัวเศร้าหมอง สะสมในจิตนั่นแล้ว อันนี้มันดับแล้วก็สะสมต่อๆไปเรื่อยๆ บัดเฮาไปใส่เฮาก็เฮาก็ไปอบาย แม่นบ่ อันนี้คือคือเฮ็ดให้จิตเศร้าหมองแม่นบ่ คันเฮาอยากโลภมากเนี่ย คันเฮากินหลายเนี่ย อยากไปหาเอาเดี๋ยวก็พากันไปมองนั้นมองนี่ไกลไกลก็ไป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  อันนี้มันก็เป็นโลภะความติดของ คันบ่ได้จังซั่นเจ้าก็เครียดบัดโมโมโหว่าเป็นโทสะเกิดก็เป็นอกุศลแม่นบ่ ใกล้นิพพานบ่ บ่ไกล บัดทีนี้เจ้าจิตใจของเจ้าขุ่นมัวน่ะมันมันมันเบิกบานบ่ จิตใจของเจ้ามันผ่องใสบ่ตอนมันบาปอ่ะน่ะ มันก็บ่ผ่องใส จังซั่นเพิ่นยังบอกว่าอันนี้อยู่ไกลนิพพาน บ่ไกลแล้ว เจ้าไกลขนาดจะต้องเกิดต้องตายต้องเกิดต้องตายจักยามใด ในสังสารวัฏนี่ก็คือแสนโกฏกัปก็นับบ่พอ พระพุทธเจ้าก็มองบ่เห็นคือกันว่าเจ้าสิเกิดสิตาย เจ้าเจ้าสิพ้นทุกข์การเกิดการตายยามใด เพราะอีหยัง เพราะเจ้าบ่มีศีล บ่มีศีลก็เป็นอกุศลแม่นบ่ บัดที่นี่อันเฮาโลภมากติดนั้นอันนี้ อยากอันนั้นอันนี้ บ่เจ้าบ่สำรวม เจ้ากินหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นเจ้า เจ้าเห็นแล้วจะมักก็เป็นเจ้า บ่มักก็เป็นเจ้า ทั้งหมดเลย ก็อกุศลก็เกิด จิตเจ้าบ่สงบ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าคันมีอกุศลอยู่ภายในนั้นเนี่ย แสดงออกมาทั้งนอกทั้งกายทั้งวาจานั้น มันก็เป็นอกุศลศีล บ่แม่นกุศลศีล เนี่ย คัน คันแม่นอกุศลเกิดในจิตแล้วแม่นบ่ บัดนี้คันเฮา เฮามีกุศลเกิดขึ้นในใจเฮา แล้วเฮารู้ตามความเป็นจริงว่า อย่างอาจารย์เพิ่นเว้าว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ จังหยังเป็นธรรมะ บ่มีเฮา จังหยังยังบ่มีเฮา เพราะว่าอันแม่ท่องเสงในเราเว้าแล้วว่า พระธรรมคือสิศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโบสถ์ในสิม อันนั้นตัดโบสถ์ตัดสิมออกไป แต่ว่าพระธรรมที่อาจารย์เพิ่นเว้านี่ พระธรรมคำว่าธรรมะเนี่ย ภาษาบาลี ภาษาธรรมเพิ่นเพิ่นว่าธรรมะ ภาษาที่เฮาเข้าใจว่าความจริงแม่นอีหลี แม่นอีหลีคือบ่มีเฮา แม่ท่องเสงอันเจ้าอันคิดนะผู้ผู้ผู้อีกผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าคิดละบาปหรือบ่บาป เจ้าคิดบาปหรือบ่บาปก็บ่ฮู้แหละ แต่ว่าเจ้าคิดมื้อวานนี้กับตอนนี้ก็บ่เหลือแล้ว เมื่อกี้นี่ก็บ่เหลือแล้ว ก่อนๆนั้นก็บ่เหลือแล้ว เดี๋ยวนี้ก็บ่เหลือ เจ้าก็คิดต่ออีก อันใหม่มันก็เป็นอันใหม่ มันเบิดแล้ว มันดับแล้ว มันบ่กลับมาอีกแล้ว มันสิเป็นเจ้าบ่ บัดที่เจ้าได้ยินข่อยเว้าเนี่ยเจ้าได้ยินแล้วแล้วก็จะมาคิดได้ยินกับคิดมันบ่แม่นอันเดียวกันเด้ มันก็เกิดคนละเทื่อ อันที่เจ้าได้ยินมันเบิดไปแล้วมันกลับไปแล้วมันบ่กลับมาอีกดอกเขาเจ้าได้ยินใหม่มันก็เกิดใหม่มันก็ดับใหม่ เจ้าคิดใหม่มันก็ อันเจ้าได้ยินมันดับก็มันยังคิดได้ เจ้าเห็นแต่ละอย่างซุมื้อนี่คือทางเห็นทางได้ยินได้กินลิ้มรสถูกต้องสัมผัสแล้วก็คิดแต่ละอย่างมันดับไปเบิดแล้วบ่กลับมาอีก สิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วนั่นน่ะ มันสิยังอยู่จังไดมันก็ว่างเปล่า เจ้าอยู่ไส เห็นเห็นก็เป็นเห็น งัวควายช้างม้าเห็น ก็เป็นเห็นบ่เป็นเฮาเห็นบ่เป็นงัวควายช้างม้าเห็นเห็นเป็นเห็น เห็นเป็นเห็นอันนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับดับแล้วมันก็บ่กลับมาอีกเห็นใหม่ก็ ดับใหม่ ทั้งตาก็เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดทั้งหมดเลยมันก็ดับหมดเลยตลอดตลอดเนี่ยเจ้าตั้งแต่เจ้าเกิดมาข่อยเกิดมาทุกคนเกิดมานี่เป็นจังซี่เบิด บ่กลับมาอีกมีตั้งแต่ว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่า เจ้าเห็นเป็นเด็กน้อยกับบ่เหลือบ่ต้องเว้าอีกเล็กน้อยดอกเอามื้อเช้านี่ก็บ่เหลือเดี๋ยวนี้ก็บ่เหลือได้ยินข่อยเว้าก็บ่เหลือมันก็ดับดับดับจังซี่ วนอยู่จังซี่มันสิเป็นเฮาได้จังไดนี่คือ ฮู้ตามความเป็นจริงว่าบ่มีเฮานี่เพิ่นว่ากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเข้าใจความเป็นจริงว่าบ่มีเฮาดอกเบิดมือเลย ไปนอนฝันก็บ่แม่นเฮามันก็เกิดแล้วมันก็ดับฮู้จังซี่เพิ่นเอิ้นว่า ว่าจังได อินทรียสังวรเพิ่นว่า คำว่าสังวรแปลว่าห้ามบาปบ่ให้เกิดขึ้น เป็นอย่างจังห้ามเพราะว่าขณะกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนั่นแหละ ตอนนั้นอกุศลบ่เกิด ความบ่ฮู้ก็บ่เกิดคันความฮู้เกิดแล้วความบ่ฮู้ก็เบิดไปบ่มีผู้ใดไปเฮ็ด มีตั้งแต่ความฮู้เกิดขึ้นก็ดับความบ่ฮู้ความเข้าใจเกิดขึ้นก็ดับความบ่เข้าใจ อันนั้นแหละเพิ่นเอิ้นว่ากุศลที่ประกอบด้วยปัญญา กุศลที่ประกอบด้วยปัญญานี่มันเกิดขึ้นเพราะเฮา สังเกตพิจารณาไตร่ตรองเพิ่นว่าสติสติเห็นว่าเออเห็นมันก็เกิดแล้วก็ดับเห็นก็เป็นเห็นก็เป็นธรรมะบ่แม่นเฮาได้ยินก็เป็นธรรมะเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็จังสิเห็นได้อีกหรือได้ยินได้อีกได้กินลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกก็คือกันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันสิมีเฮาอยู่หม้องใดโอ้เฮาบ่มีตัวนี้นั่นเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา จึงเอิ้นว่าอินทรียสังวร คันกุศลประเกิดประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นแล้วใจเจ้าก็เป็นบุญ บุญก็คือว่าสภาพที่ชำระล้างความขุ่นมัวความเศร้าหมองในจิตออกไป ขจัดความบ่ฮู้ออกไปตอนนั้นใจเจ้าเป็นใจที่ดีงามเพิ่นว่ากุศล บุญคือว่ามันเกิดขึ้นมันก็มีสภาพคล้ายๆกันนั่นแหละมันก็ชำระล้างจิตเจ้าผ่องใส คันจิตเจ้าผ่องใสจิตประกอบด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นนี่ กายเจ้า กะสุจริต บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่เว้าคือผิดในกามการเว้าของเจ้ากะเอ่อเว้าความสัตย์ความจริงคำอ่อนหวานคำสมัครสมานสามัคคีคำมีประโยชน์เจ้าก็เว้าในส่วนนั้นทั้งกายทั้งวาจาเจ้ากะบริสุทธิ์หมดจด นี่ มันเป็นออกมาทางกายส่วนใจเจ้าสงบได้บัดนี้กุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นในขณะนั้นมันผ่องใสมัน สงบสงบจากอกุศลนี่คือ ความสงบของจิต เพราะกุศลประกอบด้วยปัญญามันเกิดขึ้น บัดที่นี่ขั้นเจ้าเข้าใจตามความเป็นจริงนี่นั่นแหละ เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเกิดกับจิตแล้วมันก็ชำระจิตให้ผ่องใสหมดจด เป็นสาคาริยานุโยค รวมลงแล้วว่ากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่เจ้าฟังเจ้าพิจารณาไตร่ตรองนั้นน่ะฮู้ว่าทุกอย่างเป็นพระธรรม พระธรรมบ่ได้อยู่ในโบสถ์ พระธรรมบ่ได้อยู่ในศาลาพระธรรมบ่ได้อยู่นำครูบาอาจารย์ครูบ่ได้อยู่จังซั่นพระธรรมอยู่กายว่าจาใจเฮาที่เฮาเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดแต่ละขณะนี่แหละเป็นอย่างจะเป็นพระธรรมเพราะว่า พระธรรมเป็นสื่อ เพิ่นเอิ้นภาษาบาลีว่าธรรมะ ส่วนภาษาพวกเฮาว่า ความจริง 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 ความจริงที่ผู้ใดก็เปลี่ยนบ่ได้ เพราะอีหยังเพราะว่าเห็นแล้วมันก็เกิดดับพอมันเกิดดับนั่นก็คือมันก็บ่อยู่คือเก่าพอมันเกิดดับมันบ่อยู่คือเก่านั่นมันจังว่างเปล่าเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นอนัตตาบ่แม่นเฮา เป็นธรรมะ นี่คือความเข้าใจเกิดขึ้นจังซี่จังสิใกล้พระนิพพานคือดับกิเลสกิเลสมีต้นต่อมาจากไสมาต้นมีต้นต่อมาจากความบ่ฮู้ความบ่ฮู้ภาษาบาลีเพิ่นเอิ้นอิหยังใดเพิ่นเอิ้นว่า โมหะ เพิ่นเอิ้นอีกชื่อนึงว่าอวิชชาแปลว่าความบ่ฮู้ ความบ่ฮู้นี่แหละบ่ฮู้อีหยังบ่ฮู้ว่าบ่มีเฮาดอกมีแต่ธรรมะ ทั้งกายทางวาจาทางใจที่เกิดขึ้นนั่นน่ะเพราะว่าเจ้าคิดอีหยังก็แล้วแต่เจ้าว่าดีบ่ดีจักดีบ่ดีดีหรือบ่ดีมันก็ดับดับมันก็เป็นธรรมะ เจ้าเข้าใจเข้าใจก็ดับคือกันบัดนี้ กลายเป็นว่าแม่นสิดีก็ดับบ่ดีก็ดับเข้าใจก็ดับบ่เข้าใจก็ดับมันดับไปแล้วบ่มีหมู่เจ้าบ่มีข่อยบ่มีผู้ใดเลยคันเจ้าฮู้จังซี่แล้วมันก็ดับความบ่ฮู้ความบ่ฮู้ดับ ความติดข้องว่าเป็นเฮาเป็นเขาบ่ได้ตามนั้นก็เกิดโทสะ มันก็บ่เกิด ความบ่ฮู้ดับ อวิชชาดับ ความเข้าใจถูก ความเห็นถูกเกิดขึ้น ดับความบ่เข้าใจให้เบิดไป ความเข้าใจนั่นแหละมันทำจิตของความเข้าใจ ความเข้าใจนั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าเป็นมรรคเป็นทางดับอวิชชาที่เป็นเหตุให้เฮาเกิดแก่เจ็บตาย ความเข้าใจนั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งที่อาจารย์เพิ่นอธิบายนั่นนะ บ่แม่นเฮาดอกเป็นธรรมะ นี่คือความจริง นี่คือพระธรรมศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จังใดอัน อัน แม่ทองแสง ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วนี่ดับความบ่ฮู้ดับอวิชชาดับความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะได้ ให้อมตะ ต่อเฮาบ่ศักดิ์สิทธิ์จังใดล่ะ ศักดิ์สิทธิ์จนโอ้ยทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อินทร์พรหมนี่ก็บ่มีผู้ใด เกินพระธรรมอันนั้น นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเฮ็ดให้ใกล้พระนิพพานตามที่เราเว้าอ่ะ เราอยากเว้า เราอยากถามอ่ะ นี่แหละจังสิใกล้นิพพาน คันเป็นเฮาอยู่ เป็นบาปเป็นบุญ เฮากับบาป เฮากับบุญอยู่หั่นน่ะ บ่ใกล้นิพพาน มันใกล้แนวอื่น ใกล้มาเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย จังซี่ มันเป็นจังซี่ นะ คิดเจ้าบ่ต้องกังวล เจ้าฮู้เลยว่าคิดมันก็เกิดดับ ดับแล้วมันก็บ่เหลือ มันบ่กลับมาอีก มันสิเป็นเจ้าจังได คิดก็เป็นคิด มันเป็นจังซี่เด้ อาจารย์เพิ่นอธิบายอ่ะ โดยตรงเนี่ยมุ่งตรงต่อความดับทุกข์คือดับความบ่ฮู้อวิชชานั่นแหละ ให้ฮู้ว่า ต้องความต้องการมันเกิดแล้วก็ดับ บ่แม่นเฮา บ่แม่นจิต ไอ้ความต้องการน่ะเป็นโลภะนั่นน่ะ มันเกิดกับจิต มันก็บ่แม่นเฮา มันเกิดแล้วก็ดับ ความบ่ฮู้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ มันก็บ่แม่นจิต มันเกิดกับจิตก็บ่เป็นเฮา ทุกอย่างจึงเป็นธรรมะ บ่แม่นเฮา เป็นความจริง แต่ละขณะเดียวนี้ตั้งแต่เช้ามาฮอดนี่ มื้ออื่นอีกวนเวียนอยู่ซี่ ตั้งแต่เกิดจนตาย ก็เป็นจังซี่แหละ คือบ่มีเฮา เป็นอนัตตา นะ ใกล้นิพพาน คันเข้าใจจังซี่ คันบ่เข้าใจ หรือว่าเข้าใจว่าเฮาเข้าใจ เฮาเป็นผู้ฮู้ กะกลับไปสู่ความบ่ฮู้นั่นแหละ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าบ่มีเฮา บ่มีเฮา มีแต่ธรรมะ